สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป Update ข่าวสาร ปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์ในวันที่ 23 เดือน 5 หรือว่าพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับจะมีการปิดเซิร์ฟถึง 3 ชั่วโมงเลยเพื่อนๆ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 11 โมงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out เกมก่อนช่วงเวลา 8 โมงเพื่อป้องกันข้อมูลของเราด้วยนะครับ ก็สำหรับ Update สัปดาห์นี้นะครับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็มาไล่ดูไปพร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกครับอัศวินคนใหม่ Lead Vocal Jena นะครับสำหรับน้องเจน่าเนี่ย อันนี้เนี่ยไม่ใช่คนนะเพื่อนๆ <laughs> ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ คือจะเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ คล้ายๆกับฮัตสึเนะมิกุแต่เป็นเวอร์ชั่นเกาหลีนะ และสำหรับคะแนนของน้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่า นี่ครับ คะแนนปัจจุบันในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น GameWith นะครับ ให้อยู่ที่ A ครับ คะแนนโหวตจากผู้เล่นได้ 7.9 เต็ม 10 นะครับ ซึ่งในแต่ละคอนเทนต์นะครับ โหมดความยากระดับสูงได้ A บวก PVP กับ guild War นะครับได้ B แล้วก็ฟาร์มได้ C นะครับ support ได้ C นะสำหรับความสามารถของเจน่าคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่พูดนะครับ ใครที่อยากจะรู้ความสามารถของน้องนะครับ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมทำไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ช่วงท้าย ตอนที่จะจบคลิปให้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนเซตอุปกรณ์ของน้องนะครับจะมี 2 เซตที่แนะนำครับ เซตแรกจะเป็นเซตเลือดป้องกันนะครับ ส่วนเซตที่ 2 จะเป็นเซตป้องกัน 6 ชิ้นเลยครับ ซึ่งน้องเจน่านี้นะครับจะเป็นตัวละครเผ่าไม่ระบุ สามารถเอาไปลงคอนเทนต์ PVP ได้อยู่นะ ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาลองเล่น PVP ให้ดูด้วยนะครับ หลังจากที่ได้น้องแล้วก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาการแก้ไขระบบครับ จะมีการปรับความสะดวกและคำอธิบายภารกิจของเส้นทางอัศวินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของผู้เล่นมือใหม่นะ เอาจริงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เขาก็ปรับให้มันใช้งานมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มันจะมีบางส่วนนะครับที่เนื้อหาของภารกิจมันไม่สอดคล้องกับ quest อะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีปรับให้มันเหมาะสมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แค่นั้นเลย นอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุงไอคอนถ้วยรางวัลในส่วนของสงคราม Final Boss ด้วยนะครับ อันเก่าเนี่ยจะคือด้านซ้ายนะครับ อันใหม่ก็จะเป็นด้านขวานะ ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะ อันนี้เราได้เห็นถ้วยชัดขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยมันบังนะครับในส่วนของฐานนะ หัวข้อต่อมากิจกรรมใหม่ครับ กิจกรรมเช็คชื่อก่อนครบ 4 ปี Grand Cross นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรให้เรา login ให้ครบ 10 วันนะครับ เพื่อนๆจะได้รับตั๋วสุ่ม Gacha ตัวใหม่นะครับน้องเจนน่าที่จะเป็นตู้พิเศษนะครับ ซึ่งเขาจะแจกให้เราสุ่มได้จนถึงการันตีเลยครับ นั่นหมายความว่าผู้เล่นทุกคนนะครับจะได้น้องเจนน่าแน่นอนอย่างน้อย 1 ตัวนะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมที่ 2 นะครับ Make New Wave กิจกรรมนี้จะอยู่ 1 เดือนเลยครับ หลังจากปิดปรับปรุงพรุ่งนี้นะครับ อยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 27 เดือน 6 ก่อนปิดปรับปรุงเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเขาบอกว่าเราก็จะสามารถเพลิดเพลินกับวิดีโอของเมฟผ่านป้ายไฟพิเศษได้นะครับ แล้วก็ จะสามารถรับผลงานกิจกรรมได้ด้วยนะครับ โอเค ก็หลังจากที่ Update เข้าเกมแล้วนะครับ ก็ลองไปดู MV กันได้นะ แล้วก็ต่อมาสุ่ม Starter Return ครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเซต Starter นะ เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับ เพราะมันจะมีแจกตัวละคร Festival ด้วยนะครับในนี้นะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ <laughs> เป็นแกะดำอยู่นะครับ คือโกเทอร์นะ ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ Festival นะครับ เป็นตัวเทศกาลนะ โอเค ก็ระยะเวลากิจกรรมนะครับ เขาบอกว่าหลังจากปิดปรับปรุงจนถึงจนกว่าจะประกาศให้แจ้งนะครับ เฮ้ย เอาจริงอันนี้งงๆนะ คือที่สงสัยตอนนี้เนี่ย อยากจะรู้ว่าเราสามารถสะสมนะครับ แต้มครบ 600 เลยได้หรือเปล่านะครับ แต่จากที่ผมไปฟังมานะ รู้สึกว่ามันจะแจกถึงแค่ 450 แต้มเพื่อนๆ ถ้าใครที่อยากจะได้การันตีถึง 600 แต้มเนี่ย อาจจะต้องควักเพชรในกระเป๋าเพิ่มเติมนะ และสิ่งที่ผมอยากคอมเมนต์นิดนึงนะครับสำหรับ <laughs> สุ่ม Starter Return อันนี้เนี่ย คือผมว่า line up เขาอะมันไม่ Update ครับ มันเป็นตัวละคร festival ตกยุคก็ว่าได้นะ โดยเฉพาะ 300 แต้มสะสมนะครับ โอ้โห เพื่อนๆดูดิ ปีกจิ๋วคิงนะครับกับ The One น่ะพูดตรงๆฉลอง 4 ปีอะคือถ้าอยากดึงคนอยากอะไรเยอะๆครับ ผมว่าทีมงานเขาแบบควรจะใจป้ำมากกว่านี้หน่อยนะ แต่เอาจริงๆก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเราอ่านจากสารผู้พัฒนานะครับ ตัวละครที่อยู่ในสุ่ม Starter Return น่ะ มันอาจจะได้รับการอัปเกรดก่อนก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยังไม่อยากตัดสินมากแล้วกัน เดี๋ยวขอรอดูไลฟ์วันพุธนี้ก่อนนะ โอเค ก็กิจกรรมนี้นะครับ ผมผ่านเลยแล้วกัน ต่อมากิจกรรมข้ามสะพานก่อนครบ 4 ปี Grand Cross นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยกิจกรรมข้ามสะพานนะครับ ไม่มีอะไร ของรางวัลที่ได้ก็จะตามนี้เลยนะครับ และต่อมาสงคราม Final Boss เศษเสี้ยวต้นกำเนิดจันโดล่ากับศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับ ก็สำหรับ Final Boss จันโดล่านะครับมาแล้วเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันมีชุด costume ของจันโดล่าด้วยนะครับ แต่สิ่งที่น่าเสียดายนะครับของ Final Boss รอบนี้ คือ costume จันโดล่าเนี่ยมันใช้ได้แค่จันโดล่าร่างใหม่นะครับจันโดล่าตัวแรกไม่สามารถใช้ได้นะครับสำหรับ line up ของรางวัลนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เอาจริงๆเปลี่ยนแค่ช่อง costume แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือกิจกรรมนี้เนี่ยมันมีแจกเพชร 30 เม็ดอยู่ด้วยนะครับ ขอเพียงแค่เพื่อนๆได้ top เท่าไหร่อ่ะ 60% นะครับ ก็สามารถรับได้แล้วนะ เอาจริงคนที่เล่นเนี่ยผมว่ายังไงก็น่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ ระดับสูง 60%เนี่ย ส่วนรางวัลสกอร์นะครับของที่ได้ก็ตามนี้เลยนะ มีเพชรอีก 8 เม็ดตรงนี้ด้วยนะครับ รวมกับรางวัลอันดับก็ได้ 38 เม็ดเลยนะ แล้วก็ร้านค้า season Final Boss นะครับของที่สามารถแลกได้นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แน่นอนชุด costume จันโดล่านะเพื่อนๆ ต่อมา Hawk Pass กิจกรรมครับ Hawk Pass เดือนใหม่ก็จะมาแล้วนะครับ และแน่นอน Hawk Pass เดือนใหม่นะครับ ก็ต้องมี costume ใหม่ด้วยนะครับ ซึ่ง costume ที่ Update เข้ามาในรอบนี้ ก็จะเป็นของน้อง roxy ร่างใหม่ครับ รอบนี้ก็นักเบสบอลเลยนะครับ โอเค ของรางวัลอื่นๆที่แลกได้ก็ตามนี้เลยนะครับเอ้ยอีโมจิ Elaine นะครับ อันนี้ผมมีหรือเปล่าผมจำไม่ได้แฮะ จริงๆ น่าจะมีนะ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คดูหน่อยละ แล้วก็ของรางวัล Hawk Pass อื่นๆนะครับ ก็จะเหมือนเดิมเลยนะ ต่อมากิจกรรมบูธพัฒนาก่อนครบ 4 ปีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรวนมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ กิจกรรมต่อสู้สัปดาห์นี้เนี่ยมีเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ ผู้ขับกล่อมงูก็อย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ 100%กันด้วยนะครับ เพราะมันจะได้เพชรเพิ่มเติมอีก 2 เม็ดนะครับ และสุดท้ายสุดท้ายแล้วปะเออ น่าจะสุดท้ายละ <laughs> ศึกชิงชัยกลุ่มอัศวินนะครับ ใครที่เล่นก็ลองมาเช็คตารางตรงนี้กันด้วยนะ โอเคครับ ก็สำหรับ Update วันนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆสำหรับพุธนี้นะครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งเซิร์ฟญี่ปุ่นน่าจะมี live stream ครบรอบ 4 ปี Grand Cross นะครับ ก็ใครว่างนะครับ มาอยู่ดูเพื่อนๆกันได้นะ เวลาเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ตอน6โมงเย็นนะ ใครที่ไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด like Subscribe นะครับ รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วย เวลาที่ผมลงคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะ แต่แน่นอนเดี๋ยวผมมา Update ให้นะครับ ถ้าเขา confirm ยังไงแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運